ก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ วันนี้ก็ จะไม่ได้มา พาเพื่อนๆไปลงดันนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ แนะนำอาชีพ Blader ครับผม สำหรับใครที่ ชอบ การแบบว่า เป็นอาชีพต้องบอกว่า ชอบ แบบ เน้นลงดันหรืออะไรครับเป็นก็เป็นอาชีพที่ แนะนำ ก็คืออาชีพ Blade เนาะเป็นอาชีพที่ ผมจัดว่าเป็นอาชีพที่จบ จบบอสได้ไวแล้วก็ เป็นอาชีพที่ลงดันสบายครับเพราะว่า Blade เป็นอาชีพที่มีค่า หลบสูงเนาะแล้วก็ การเล่นการเก็บเลเวลก็ไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับหลายๆอาชีพที่ที่ผม ได้ลองไป ไปเก็บ ไปเก็บคลาสตัวละครแล้วกันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Blade เป็นอาชีพที่ เล่นง่ายแล้วก็เล่นสบาย แต่ว่าข้อเสียของอาชีพ Blade ก็คือ เป็นอาชีพที่ ต้องบอกว่า skill แบตสามของ Blade เนี่ยครับเป็น skill ที่ ตีได้ได้กว้างน้อย ทำให้การลงดันบางดันเนี่ยมันจะทำได้แบบ อ่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็โอเคก็มา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ ก็จะมาแนะนำ ของสวมใส่สำหรับ อาอาชีพ Blade อของ สวมใส่แต่ละชิ้นก็ เพื่อนๆก็ ลองอดูงบประมาณของตัวเองแล้วกันนะครับว่า เรา จะหาอะไรมาใส่ แล้วก็ ฟาร์มได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ส่วนเลขแดงเลขฟ้าเนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับของสวมใส่ที่เราใส่ แต่ถ้า เราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากมาย ก็พยายามให้เราเน้น ทำของที่ อ่ามันแบบ ราคาไม่สูงมากแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนของบ่อยๆก็โอเคครับวันนี้ก็จะมา อ่าแนะนำของสวมใส่ สำหรับคนที่แบบว่า อ่าเพิ่งเคยมาเล่นเบลดเนาะแล้วก็ดูไว้เป็นแนวทาง ก็โอเคครับผมก็มาเริ่มจาก status ตัวละครของเบลดแล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับเบลดเป็นอาชีพที่ อ่าไม่ไม่ขึ้นชื่อว่า force เนาะ พอเบลดไม่ขึ้นชื่อว่า force เนี่ย มันก็จะมี crit rate ติดตัวอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ crit rate น้อย อ่า ถ้าเรา ช่วงเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ค่อยมีของเนาะก็แนะนำ ให้อ่า ทำ สมมติว่าเราเวลไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะแนะนำการซื้อของใส่ของเบรกก็คือ อ่าอันดับแรกเลยครับก็คือหัวเนาะ หัวก็พยายาม ถ้าเราไม่มีงบก็ให้ใส่หัว rate แปดครับเพื่อนๆหัว rate แปดก็ อ่าราคาก็ไม่ค่อยสูงมากสักเท่าไหร่ อ่าเป็นขั้น จะเป็นขั้นไหนก็ได้ครับเป็น เป็นขั้น Shadow ขั้น Mithril หรือว่าขั้น High ก็ได้ หาหัว rate แปดมาใส่ แล้วก็อ่ะดาบก็ขอเป็นดาบอ่า rate แปดอีกข้างหนึ่งเนาะ ดาบก็เป็นดาบอ่าดาบซิกก็ได้ครับผมหรือว่าดาบ Mithril ก็ได้ แต่ว่าถ้า มีงบในระดับหนึ่งก็ให้เล่นเป็น อ่าดาบ Mithril ไปเลยดีกว่าเพราะว่าดาบซิกอะ ถ้าเราไม่เจาะสามรูเนี่ยครับมันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ แล้วก็ อีก สองอันเลยก็คือแหวนครับผม แหวนก็ถ้าเรายังไม่ค่อยมีเงินเนาะก็ให้ซื้อแหวนแหวน อ่า Ring of Luck บวกสองเนาะ อ่าก็ซึ่งก็คือตัวนี้ Ring of Luck บวกสองก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าสี่สิบห้าสิบ เอ็ม แล้วครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจละ ไม่ได้ดูราคานานละ แล้วก็ อ่า ส่วนต่อไปครับผม ส่วนต่อไปก็ อ่าแหวน quest ครับเพื่อนๆแหวน quest โอ้ขอโทษทีครับ แหวน quest ตัวนี้ครับแหวน Awake Tyrant อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ย ซึ่งตอนแรกเราจะได้เป็นแหวนแปดห้าเนาะ แหวนแปดห้าแล้วก็ขยับมาเป็นแหวน อ่าร้อยห้าเนาะก็คือถ้าเพื่อนๆมีงบก็ ก็ทำทำไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าแหวน quest ก็เป็นแหวนที่น่าทำ ก็คือช่วงนี้ก็ ต้องบอกว่าราคาจริงๆก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ให้เก็บเงินทำเรื่อยแหวน quest นี่คือ คือเราใส่อ่า Ring of Luck บวกสองวงหนึ่งเนาะแล้วที่เหลือก็จะเป็นแหวน quest ส่วนแหวน อ่าพวกนี้นี่ครับก็คือมันเป็นแหวนขั้นสูงเนาะก็คือถ้าเราจะไม่มีงบก็ ให้ใส่ Critical Ring ไปก่อนก็ได้เลยก็ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้เน้น damage ก็ใส่เป็น แหวนไฟ fighter บวกเก้าก็ได้เนาะถ้าเราตัวบางก็ จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้นมาหน่อย อ่าถัดไปก็จะเป็นเสื้อเนาะเสื้อสำหรับคนไม่มีเงินก็แนะนำให้เป็นเสื้อ อ่า เสื้อขั้นอาร์เคเดียมนะครับเพื่อนก็พยายามเบล เบลให้ได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วกันเนาะ ถ้า อ่าถ้าสมมติว่าช่วงต้นๆเนี่ยเราก็จะได้ชุดฟรีอยู่แล้วชุดฟรีก็คือเรายังไม่ต้องไปซื้อชุดอื่นมาใส่ก็ได้ครับให้กดอดทนเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะ ก็มาซื้อชุดขั้นอาร์เคเดียมใส่ ข้อดีของอชุดอาร์เคเดียมก็จะเปิดให้ดูแล้วกันนะเพื่อน อ่าเริ่มต้นจาก อะไรครับ อ่าขอเป็นชุดแล้วกันเนาะ บีดก็จะใส่เป็น Battle อ่าไม่ใช่ครับ Battle Set เนาะ อ่า Battle Set ก็เรียกไปเลยครับขั้นอาร์เคเดียม อาร์เคเดียมหรือว่ามิดหรือพาราเดียมก็ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวครับมาดูราคา ขั้นต่ำแล้วกันเนาะ ระดับต่ำที่มาดู ชุดแนะนำให้เป็นชุดแอมเจ็ดนะครับผม แอมเจ็ดหรือแอมแปดก็ได้ครับถ้าเนี่ยครับเห็นไหมว่าชุดขั้นไอเคเดียมเนี่ย อ่ามันอยู่ที่ราคาอยู่ที่ เก้า เอ็ม ครับเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไปใส่ชุดขั้นมิดทิวนี่ครับชุดขั้นมิดทิวนี่ราคาจะ ต้องบอกว่าราคาจะแพงกว่าเนาะ เดี๋ยวให้เปิดให้ดูแล้วกันถ้ามิดทิวอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อชุดนะครับ อ่าเรียกเป็นอาชีพบีทเนาะ เห็นไหมครับว่าชุดมินทิวเนี่ยแอมแปด ขั้นต่ำเนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบสองเองนะครับเป็นชุดที่ผูกมัดเหมือนกัน แต่ว่าชุดขั้นมิดทิวก็จะใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสอง แต่จริงๆอ่ะถ้าเรา แต่นั่นจริงๆอะครับช่วงต้นๆเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยมัน เราสามารถเก็บเลเวลได้สบายๆครับก็แนะนำให้เป็นชุดขั้น อ่าขั้นอาร์เคเดียมไปเลยดีกว่า มันจะถูกกว่ากันเยอะครับแล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะมาก เนี่ยครับเห็นไหมว่าชุดอาร์เคเดียมเนี่ย อ่า เนี่ยครับสองลูกก็อยู่ที่ อ่าเท่าไหร่ครับ สิบเก้า เอ็ม แล้วก็ได้ค่า defense อะไรที่มากกว่านะครับ defense ก็ถึกกว่า หรือไม่จะขยับไป อ่าพาราเดียม ถ้าพาราเดียมก็อยู่ที่อ่าพาราเดียมก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเนาะ อืมอ๋ออันนี้เขาออฟมาแล้วเนาะ อ่าถ้าไม่ออฟมันอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อพาราเดียมก็จะแพงอยู่นะครับผมแต่ว่าพาราเดียมก็จะได้ defense ขึ้นมาหน่อย ก็แนะนำให้เป็นชุดอาร์เคเดียมไปดีกว่าครับก็คือ จะประหยัดต้นทุนเราไปได้มากกว่าช่วงแรกๆถ้าเรา ยังไม่ค่อยมีเงินเนาะเพราะว่าการการเล่นใหม่หรืออะไรเงี้ยถ้าเราเป็น สายฟรีไม่ใช่สายเติมเนี่ยการ ที่เราจะทำของแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่พอสมควร ก็คือชุดเนี่ยครับก็แนะนำให้เป็นชุดอาร์เคเดียมสามชิ้นไปเลยครับผม ก็คือชุดเนาะเป็นแอมเจ็ดหรือแอมแปดก็ได้ครับผม ส่วนหัวเนี่ยเหมือนก็ crit rate crit rate แปดครับหัวยังไงก็ต้องเป็น crit rate แล้วก็ส่วนอื่นๆครับผมส่วนอื่นๆก็จะเป็นคลุม คลุมเนี่ยก็ให้เราอ่าไปใส่คลุมขั้น มิดทิวก็ได้ครับมิดทิวแล้วก็ไปซื้อเจาะมาแล้วก็มาตีบวกเองก็ได้ครับก็จะไม่แพงมากสักเท่าไหร่ ส่วนหู หูนี่ก็แนะนำให้เป็นหูแวมนะครับเพื่อนหูแวมหา หาหูแวมบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดก็ได้ครับราคาก็จะไม่สูงมากสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ ส่วนเครื่องประดับชิ้นอื่นๆพวกนี้มันจะมีราคาหน่อยก็คือให้เรา ทำไปเรื่อยๆครับตามงบประมาณ ประดับพวกนี้มันก็ทำให้ตัวละครเราเก่ง ขึ้นได้พอสมควรเหมือนกัน ส่วนมอไซค์เนี่ยครับก็แรกๆก็ถ้ายังไม่มีเงินก็ให้ซื้อบูมาใส่ก่อนก็ได้เพราะว่า มอไซค์เนี่ยช่วงที่เรา login เนี่ยมันจะมีมอไซค์ให้เราใช้ฟรีอยู่แล้ว ก็ถ้ายังไม่มีเงินก็มอไซค์ก็ ตัดงบประมาณออกไปก่อนก็ได้ครับไปทำ อย่างอื่นก่อน ก็คือถ้าแนะนำหลักๆเลยจริงๆ ก็คือให้ทำ ชุดให้เสร็จก่อนครับผมก็คือหัวเสื้อมือเท้า แล้วก็ดาบสองข้างเนาะดาบก็คือ crit rate แปดข้างหนึ่งแล้วก็ crit damage อีกข้างหนึ่ง ก็ มาดูครับว่าดาบขั้น ขั้นมิดทิวเนี่ยมันจะอยู่สักเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆงบไม่เยอะสักเท่าไหร่ ที่แนะนำไม่ซื้อ อาร์เคเดียม ก็ดาบก็น่าจะเป็นอาร์เคเดียมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ weapon นะครับเป็น blade หรือเป็นคาตาน่าก็ได้นะครับ ถ้าเป็นดาบอาร์เคเดียมใช่ไหมครับ ก็ถ้า crit rate แปด อ่าอันนี้อันรูเดียวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม แต่จริงๆรูเดียวนี่ก็ ถ้าเพื่อนไป ยัดไบออฟก็ได้คียี่สิบแปดก็ถือว่า แรงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยมีงบเนี่ยครับเพื่อน ดาบอาร์เคเดียม crit rate แปดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม เอ็ม เนี่ยครับเห็นไหมว่าถ้าเป็นของขั้นอาร์เคเดียมเนี่ยมันจะราคาถูก แต่ถ้าเป็นของขั้นมิดทิวเนี่ย ผมเปิดให้ดูถ้าเป็นมิดทิวเนาะ มิดทิวเห็นไหมครับว่ามิดทิวอ่า มันห่างกันสักเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ เดี๋ยวผมขอดู crit rate แปด มิดทิวอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า สี่สิบ เอ็ม นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น Arcadium ก็จะได้ Attack ที่แรงกว่าเนาะ อันนี้บวกเจ็ดอยู่ที่สามร้อยแปด ก็จริงๆอ่าดาบนี่ก็คือ ก็ อ่าลองดูเอาตามงบประมาณของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ แต่แนะนำถ้าไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆก็ให้ซื้อเป็นสองรูไปเลย จะเอาเป็นผูกมัดก็ได้ครับ หรือเอาเป็นแบบที่เขา แต่ถ้าคราฟมาแล้วแบบไม่ผูกมัดมันก็จะมีราคาหน่อย แต่ก็น่าจะอยู่เนี่ยครับ จริงๆถ้าหาเงินได้ร้อยกว่าอิมก็ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผม อันนี้ดาบ master master ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันรูเดียวเนาะ ถ้าสองรูพอได้เล่นอยู่ <laughs> ก็โอเคจบ การแนะนำของสวมใส่ ต่อไปก็จะมา แนะนำด้าน stat ของตัวละครนะครับ เบลดเนี่ยครับมันจะเล่นได้สองสายนะครับเพื่อน ซึ่งก็คือ สาย strength กับสาย dex เนาะ ถ้าเป็นสาย strength มันก็จะได้ damage reduction หรือก็คือจะได้ค่าความถึกมากกว่า แต่ถ้าเป็นสาย dex ก็จะได้ค่าความ ได้หลบมากกว่า อันนี้ก็ จริงๆถ้าเราไม่ค่อยมีของ ของน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีงบก็แนะนำให้เป็น สาย strength หรือว่าสายถึกจะดีกว่า เพราะว่า มัน คือ dex เนี่ยครับถ้าถ้าเราใส่ชุดขั้นบวกน้อยๆมันก็จะหลบไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แต่จริงๆอาชีพเบลดก็เป็นอาชีพที่ที่หลบดีแล้วนะครับ จริงๆก็ สาย dex หรือสาย strength จริงๆผมก็มองว่ามันเล่นได้ทั้งสองสายครับ แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะมา ดูเรื่อง rune ครับผม rune สำหรับ อาอาชีพเบลดเนาะสำหรับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างตัวละครผมเองแล้วกัน สำหรับ rune ก็เรียนปกติทั่วไปนะครับเพื่อนๆ ก็ rune หลักๆที่ต้องเรียนเลยก็คือ Attack เนาะ Amp แล้วก็ Crit Damage แล้วก็ Damage Reduction แล้วก็ดูดเลือดเนาะ Dex เอช พี แล้วก็ Max อ่า Critical Rate แล้วก็ Defense Strength อ่า แม่นนะครับผม แล้วก็ตีแม่น แล้วก็ Defense Rate อ่าแล้วครับผม ก็คือมันจะเรียนได้ทั้งหมด สิบหก ช่อง อันนี้ผมไม่ได้เจาะเนาะ ส่วนที่เหลือก็อ่า mana นี่จริงๆ ถ้าเรียนไว้ก็ดีครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย บอสมันจะลด mana เราเนาะ แล้วก็กันล้ม แล้วก็กัน stun เนี่ยครั้งหลังมานี่ ถ้าเพื่อนเลเวลสูงขึ้นมาเนี่ยบอสมันจะมีติดสถานะ ก็ ถ้ามีช่องเหลือก็ให้เรียนไว้ครับ หลักๆ rune อ่าก็จะประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะคล้ายๆกันเกือบทุกอาชีพครับ rune อ่าส่วน rune ใหญ่ครับ rune ใหญ่ก็ แล้วแต่ครับว่าเพื่อนๆจะเรียนแบบไหนก็คือ ของผมก็จะเรียน Attack นะแล้วก็ Amp แล้วก็ Add Damage Add Damage ก็จะช่วยใน skill ของ ของไอตัว skill sup ของเบสตัวนี้ครับที่ มันจะเพิ่ม Add Damage เยอะผมก็เลยเรียนมา อ่าเพื่อน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ่ามันจะบวก Add Damage เพิ่มขึ้นไปอีก อ่าส่วน skill ของเบสครับผม skill เนาะ skill ก็ อ่า skill นี้คือปกติแล้ว เรียนถ้าเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก็จริงๆผมก็ อ่าผมก็ใช้ skill อยู่หลักๆก็คือประมาณแค่ อ่าสามสี่ skill ครับก็ไม่ค่อยได้กด combo สักเท่าไหร่เพราะว่า หลักๆเวลาลงดันเราก็จะ อ่ากด Battle Mode เป็นหลักอยู่แล้ว อ่า skill ที่แนะนำก็ เรียน ไม่ต้องซื้อก็ได้เพื่อนเพราะว่าตอนที่เราทำ quest มันก็จะแจกอยู่แล้ว ก็คือเรียนตามที่มันแจกให้ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่มเติม อ่าเราก็จะมี sub skill นะครับเพื่อน sub skill ก็แนะนำว่าให้เรียน อ่าไอตัวนี้จริงๆไม่จำเป็นนะครับเพื่อนไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแจกให้ฟรีหรือเปล่า ส่วนอันนี้มันให้ฟรีอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็น skill อ่าหลบสมบูรณ์ครับหรือว่าอ่าเป็น skill หลักที่ต้องเรียนอยู่แล้วแล้วก็พวกนี้ เป็นพวกนี้เป็น skill หลักที่ต้องเรียนอยู่แล้วครับส่วนตัวนี้คือ มันน่าจะใช้เวลาใน war เนาะแต่จริงๆก็แนะนำให้เรียนไว้ครับแล้วก็ Doom Blade ซึ่งเป็น skill ที่ อ่าแรงมากๆครับแล้วก็ อ่าดูดเลือดซึ่ง skill พวกนี้ พอถึงขั้น นั้นมันก็จะมีให้เรียนแต่ราคาก็แพงอยู่เหมือนกัน ก็โอเคเนาะ skill อ่าเสร็จแล้วก็ อ่าจะพาไปดูในส่วนของ อ่าคอลเลกชันครับสมุด สมุดนี้ก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เหมือนกันเนาะแต่จริงๆไอ้พวกนี้ก็คือ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนไม่ต้องรีบร้อนนะทำไปเรื่อยๆ ทำเอาตามที่ที่เรามี อ่างบประมาณคือไม่ต้องซื้อมาทำก็ได้ครับค่อยๆเก็บใส่ไปเรื่อยๆก็ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วส่วนอ่าอื่นๆก็คือ อ่ายังไงดีครับเพื่อน คือต้องบอกว่าอาชีพเบลดเนี่ยครับคือ ขอให้มีของในระดับหนึ่งครับเราก็สามารถ ลงดันหรือว่าจบบอสได้แบบสบายๆเพราะว่า อาชีพเบลดเป็นอาชีพที่มี skill อ่า sup ที่ว่าใช้สำหรับการ อ่าเขาเรียกอะไรครับการ ตีบอสเนาะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถึงแม้มันจะระยะเวลาไม่นานเนาะแต่มันก็ทำให้ ตัวละครเราแรงขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็ สำหรับการใช้ skill นะครับผม ก็ ปกติแล้วเบสจะใช้ ในการเคลียร์บอสเราจะใช้ Battle Mode สองนะครับเป็นหลัก ก็คือไอตัวขวดนี่แหละครับผม แล้วก็แนะนำ เห็นเพื่อนบางคนนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่ระดับหนึ่งนะครับเพื่อน มันจะทำให้เราตีบอสได้ไวแล้วก็ อ่า damage เรามันจะ มันจะทำ damage ได้ได้ไวกว่าครับแนะนำให้กดไว้ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าของน้อยๆหรือว่าช่วงที่เราเวลต้นๆตีบอสแล้วเราจะตายเนี่ยครับ ก็แนะนำให้เราหาสร้อย อ่าช่วงแรกๆถ้าเราแบบของยังไม่เยอะเนาะไม่มีได้เรียน rune ไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็หาสร้อยครับ อ่าสร้อยดูดครับผมสร้อยอ่าแวมไพร์ สักเส้นหนึ่งแล้วก็ อ่ากำไลดูดเลือดสักข้างหนึ่งครับไว้ สำหรับสลับเวลาตีบอสเนาะคือ คือถ้าเราเดี่ยวๆกับบอสเนี่ยแล้วเราใส่เซตดูดเลือดเนี่ยยังไงก็ ไม่ตายครับเพื่อนยังไงก็ดูดเลือดทันเพราะว่ามันทำ damage ได้ เร็วอยู่พอสมควร ก็โอเคครับ ก็ พื้นฐานตัวละครเบส คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อน ก็มาแนะนำเล็กๆน้อยๆ ถ้าผิดพลาดหรือพูดผิดไปประการใดอะไรที่ผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม